สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ช่วงนี้ก็ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ มาดูกันว่าในคลิปนี้จะเป็นจังหวัดไหนสาขาไหนบ้างที่จะมีการโอนเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับธนาคารธกสทุกสาขาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับธกสสาขาปากปานะคะ ก็คือจังหวัดนครพนมนั่นเองจะมีการโอนเงินนะคะ ค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ หนึ่งวันสามารถรับได้ สามร้อย คิวเท่านั้นค่ะ ต่อมาเป็นตารางการโอนเงินสาขาธาตุพนมนั่นเองนะคะ ก็จะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สามารถถอนหน้าเคาน์เตอร์ได้ไม่เกิน สองร้อย คิวต่อวันนะคะ สาขาธาตุพนม รายละเอียดนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สามารถเช็คได้ในตอนนี้นะคะว่าตำบลไหนหมู่ที่เท่าไหร่จะสามารถไปถอนเงินได้ในวันเวลาที่ธนาคารสาขาธาตุพนมกำหนดนั่นเองค่ะ ตามนี้เลยรายละเอียดตามที่ได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ สามารถดูได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครพนมเหมือนเดิมนะคะ สาขาโพนสวรรค์นั่นเองค่ะ มีการโอนเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม ถึงวันที่ สอง มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันที่ สอง มกราคมนี้เป็นบัญชีนอกเขตที่ดำเนินงานสาขานะคะ ก็คือนอกเขต สำหรับในเขตของของสาขาโพนสวรรค์ก็คือวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ค่ะ รายละเอียดแต่ละตำบลนะคะ สามารถดูได้ในตอนนี้เช่นเดียวกันนะคะว่าก็คือมีตำบลโพ- โพนสวรรค์ นาใน นาขมิ้น บ้านค้อนะคะ แต่ละหมู่ก็สามารถแจกแจงได้นะคะว่าแต่ละหมู่สามารถไปถอนเงินได้วันไหนบ้างนะคะ ตามตารางที่แจ้งมาตอนนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลยค่ะต่อมาค่ะเป็นธกสสาขานาว่านะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับตำบลนาว่านะคะ ก็คือสามารถถอนเงินได้วันที่ สิบแปด ค่ะ นางัวนะคะ วันที่ สิบเก้า นาคูนใหญ่ ยี่สิบ นะคะ ท่าเรือ ยี่สิบสาม ธันวาคม บ้านเสียว ยี่สิบสี่ ธันวาคม และเหล่าพัฒนา ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทั้งนี้ก็จะมีการโอนเงินเข้าตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ ให้มาตามนัดตามตำบลที่ได้กำหนดนะคะ สำหรับธนาคารธกสสาขานาว่าจังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นธกสสาขาศรีสงครามนั่นเองค่ะ ก็เริ่มโอนเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมเหมือนกันนะคะ ก็จะมีตำบลศรีสงครามวันที่ สิบแปด นาคำ สิบเก้า นาเดือ ยี่สิบ บ้านเอื้องนะคะ ยี่สิบสาม บ้านข่า ยี่สิบสี่ ท่าบ่อสารคามนะ สง สงครามขออภัยด้วยนะคะ ยี่สิบห้า นะคะ สามผง ยี่สิบหก โพนสว่าง ยี่สิบเจ็ด และหาดแพง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และนี่ก็คือธกสสาขาศรีสงครามนะคะ เป็นการตารางการโอนเงินมาให้ทราบกันนะคะ และนี่ก็เป็นตารางการโอนเงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวก็ว่าได้นะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคมก็คือจังหวัดนครพนมนะคะ ตามที่ได้แจ้งมาก่อนหน้านั้นนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สำหรับชาวนา สำหรับธกสสาขาอื่นจังหวัดอื่นจะรีบมาแจ้งกันให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ